มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลเปิดใจหลังเกมที่พ่ายการดวลจุดโทษต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบสามศึก เอฟ เอ คัพแบบน่าเจ็บปวดแม้ทีมจะเล่นได้เหนือกว่าแทบทั้งเกมโดยย้ำว่าหากเป็นแมตช์ปกติทีมของเขาจะชนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัดจาก หนึ่งพัน นัด ผมผิดหวังนะแต่ก็ภูมิใจในทีมมากเราทำทุกอย่างที่ควรทำแล้วคุณดูฟอร์มของเราในเกมนี้สิทุกตำแหน่งเล่นได้ยอดเยี่ยมเราสร้างโอกาสได้เพียบและมันชัดเจนว่าเราสมควรชนะเกมนี้แบบขาดลอยเลยอาร์เตต้ากล่าวหลังเกม แต่สุดท้ายแล้วผลการแข่งขันคือสิ่งที่ตัดสินทุกอย่างเราตกรอบนั่นคือความจริงแม้ผมจะมองว่าเราเหนือกว่าผมรักนักเตะของผมพวกเขาทำได้ดีมากผมภูมิใจมากเพราะถ้าเล่นได้แบบนี้ หนึ่งพัน ครั้งคุณจะแพ้แค่ครั้งเดียวและมันดันเป็นเกมนี้แต่เราต้องก้าวต่อไปวันพุธนี้ยังมีเกมสำคัญกับสเปอร์รออยู่ กุนซือชาวสเปนยอมรับว่าการดวลจุดโทษคือเรื่องของดวงและโชคชะตาเมื่อเกมไปถึงจุดนั้นคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ต่างจากการโยนหัวก้อยมันออกได้ทุกหน้าฟุตบอลมันโหดแบบนี้คุณต้องส่งบอลเข้าไปกองในตาข่ายให้ได้คุณต้องทำให้เหนือกว่าคู่แข่งในทุกทางและคืนนี้มันไม่ใช่วันของเรา แม้ความผิดหวังจะชัดเจนแต่อาร์เตต้าก็ยังย้ำความภูมิใจที่มีต่อลูกทีมพร้อมย้ำว่าฟอร์มการเล่นนั้นมันยอดเยี่ยมแต่ฟุตบอลตัดสินกันด้วยประตูและคืนนี้เราทำไม่พอนั่นคือบทเรียนสำคัญสำหรับเรา แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ